ดูภายนอกกันก่อนนะรถคันนี้เป็นรถที่เขาแต่งมาใส่แม็กคู่หน้าด้านหลังเนี่ยใส่เป็นเพลาลอย
ไม่ใช่กระทะผ่า
กระทะผ่าอ่ะ <laughs> กระทะผ่าคือเขาแต่งเนี่ยผมก็แล้วแต่ความชอบนะแต่นี่เป็นรสนิยมเจ้าของเก่าเขาใส่มาให้เราก็ดูว่ามีคนชอบไหมถ้าไม่มีคนชอบผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสไตล์ที่ผมรู้จักคู่หน้าเป็นแม็กสีดำอ่าอ่ะน้องมารีวิวหน่อยมารีวิวล้อหลังหน่อย
ในส่วนของล้อหลังนะครับเป็นกระทะผ่าสามารถรับน้ำหนักได้ถึงสามตันถ้าเกิดเป็นล้อกระทะธรรมดาที่แถมมาจากศูนย์จะรับน้ำหนักได้ไม่เท่ากระทะผ่าแบบนี้นะฮะ ผ่าด้านในครับผ่าด้านใน
พูดจริงพูดเล่น
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
เออเรื่องจริงไง
เรื่องจริงครับ
แล้วไอ้แดงๆนี่อะไรแดงๆเนี่ย
แดงๆคือดุมครับที่เจ้าของเก่าพ่นสีมาเรียกว่าสีแดงเรียกทรัพย์ครับก็เลยพ่นสีแดงครับ
แล้วสีดำอ่ะสีดำเรียก
สีดำแดงเรียกดำดูดครับเรียกมาดูดเท่านั้นเองครับ
คันนี้ผ่อน แปดพัน ราคา สี่แสนกว่าตัวใหม่อ่ะดูภายในครับลูกค้าครับโอ้โหลูกค้าดูฮะดูความใหม่ของภายในรถผมฮะใหม่มากเลยเนี่ยปีอะไรเนี่ยปีสิบเจ็ดอายุรถก็หกปีนะครับหกปีเหมือนรถสองปีสามปีเลยลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น โลมีเครื่องเสียงให้ด้วยนี่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาททำให้ลูกค้าแบบไหนดีผมไม่ขาย สี่แสน แล้วกันผมให้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
แถมเงินหน่อย
เอาเงินด้วยเหรอ
เอาเงินหน่อย
มาขอมาก็จัดให้คันนี้ใครซื้อไม่ต้องพูดถึงเงินดาวไม่ต้องใช้เงินดาวเครดิตดีคือฟรีดาวผมจ้างแล้วกันจ้างซื้อเลยเป็นไงใช้เงินใช้เงินอีกแล้วมิตซูบิชิไททันคันนี้ผมจ้างพี่มาซื้อ สองหมื่น บาทและไม่ได้ช่วยได้ทุกคันผมช่วยได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคันนี้เท่านั้นพี่ถูกใจคันไหนพี่จิ้มเลยผมแจกเงินด้วย สองหมื่น บาท